Welcome back to Channel สองพันยี่สิบหก สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาจะพาไปดูหนึ่งใน SUV ที่หลายคนจับตามองมากที่สุดในปีนี้ นั่นคือ สองพันยี่สิบหก Hyundai Tucson รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไม่นาน และบอกได้เลยว่าครั้งนี้ Hyundai จัดเต็มทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและความพรีเมียมที่ยกระดับจากรุ่นก่อนแบบสัมผัสได้ทันทีตั้งแต่แรกเห็น ใครที่ชอบรถลุคอนาคตลายเส้นจัดจัดไฟสวยๆรุ่นนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนเพราะงานออกแบบด้านหน้าเขาเปลี่ยนใหม่หมด ทั้งกระจังหน้าแบบพาราเมตริกไฟ daylight ที่ซ่อนอยู่จนเป็นเส้นเดียวซึ่งจะสว่างขึ้นเมื่อสตาร์ทรถ ให้ feel ล้ำมากแล้วไฟหน้าก็ปรับตำแหน่งใหม่ให้สปอร์ตขึ้น ทำให้เวลามองจากด้านหน้ารถดูดุดันกว่ารุ่นก่อนแบบคนละโลก ด้านข้างยังคงดีไซน์เส้นเฉียงคมๆแบบ Tucson ที่เป็นเอกลักษณ์แต่มาในสัดส่วนที่ลงตัวกว่าเดิม ตัวรถดูเตี้ยลงเล็กน้อยแต่กว้างและยาวขึ้น ทำให้ภาพรวมดูพรีเมียมขึ้นเยอะ ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ก็ช่วยให้โปรไฟล์รถด้านข้างดูหรูขึ้น และยังมีสีตัวถังใหม่ที่ให้ความรู้สึกเป็นรถนำสมัยมากขึ้นอีกด้วย ส่วนด้านท้ายไฟท้ายเป็นเส้นแบบ horizon เน้นความกว้างของตัวรถและมีลายไฟแบบใหม่ที่ทำให้เห็นปุ๊บรู้ทันทีว่าเป็น Tucson generation นี้เวลากลางคืนสวยเด่นมากๆ เข้ามาดูภายในกันบ้างต้องบอกเลยว่านี่คือจุดที่ฮุนไดพัฒนาได้ดีที่สุดในรุ่นนี้ ห้องโดยสารให้ความรู้สึกหรูเหมือนรถยุโรปเลยทีเดียว แผงคอนโซลออกแบบแบบโอบผู้โดยสาร พร้อมจอคู่แบบ Curved Display ขนาดใหญ่ที่ดูกลมกลืนเหมือนเป็นชิ้นเดียว ทั้งจอมาตรวัดและจอกลาง infotainment ช่วยให้ใช้งานง่ายขึ้น ไม่รกเหมือนรุ่นก่อนวัสดุภายในก็ปรับใหม่ให้ดูแพงขึ้นมาก ทั้งพลาสติก soft touch หนังคุณภาพดีแอร์ละลายตกแต่งที่ดูพรีเมียมกว่าเดิมอย่างชัดเจน เบาะนั่งรองรับสรีระดีขึ้นนั่งสบายไม่เมื่อยแม้ขับไกลๆ พื้นที่ผู้โดยสารด้านหลังก็ถือว่ากว้างขึ้นเล็กน้อยจากการปรับฐานล้อใหม่ทำให้รองรับคนตัวสูงได้ดีมากดีมากพื้นที่ขาดูสบายและมีช่องแอร์หลังมาให้ครบสำหรับคนไทยที่ชอบความเย็นทั่วคัน เบาะหลังก็พับได้แบบแยกเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ซึ่งเดิมทีพื้นที่ท้ายของ Tucson ก็ใหญ่พออยู่แล้ว แต่รุ่นนี้ทำได้ดีขึ้นอีกเหมาะกับคนใช้รถครอบครัวหรือชอบเดินทางบ่อย มาดูเรื่องสมรรถนะกันบ้าง สองพันยี่สิบหก Hyundai Tucson มีตัวเลือกขุมพลังหลายแบบทั้งเบนซินและรุ่นไฮบริดที่น่าจะได้รับความนิยมมากที่สุดในไทย เพราะให้ความแรงดีแต่ประหยัดกว่าเดิม เครื่องยนต์ถูกปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองได้ไวขึ้น ออกตัวดีการเร่งแซงก็มั่นใจเกียร์ก็ทำงานเนียนขึ้นไม่มีอาการสะดุด ช่วงล่างของรถรุ่นใหม่ปรับให้เกาะถนนดีขึ้น เข้าโค้งมั่นคงกว่าเดิมแต่ยังรักษาความนุ่มนวลตามสไตล์ SUV สำหรับครอบครัว การเก็บเสียงในห้องโดยสารก็เงียบขึ้นชัดเจน ทำให้เวลาขับบนทางด่วนรู้สึกสบายมากกว่าเดิมเยอะ ระบบความปลอดภัยและระบบช่วยขับก็จัดเต็มเหมือนรถระดับพรีเมียม มีทั้งระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนมุมอับระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเรดาร์ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ รวมถึงกล้องรอบคันที่คมชัดขึ้นมาก เวลาถอยหรือจอดในที่แคบแคบง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะ ถ้าใช้ในเมืองบ่อยจะรู้สึกได้เลยว่ารถช่วยให้ขับง่ายขึ้นมาก เรื่องราคาที่คาดการณ์ในไทยน่าจะเริ่มช่วงประมาณ หนึ่ง ล้านต้นๆไปจนถึง หนึ่ง ล้านปลายๆขึ้นอยู่กับออปชันและรุ่นย่อยซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่รถให้มา ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์เทคโนโลยีระบบความปลอดภัยหรือความพรีเมียมของห้องโดยสาร บอกเลยว่าราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆ โดยเฉพาะสำหรับคนที่อยากได้รถรูปลักษณ์ทันสมัยขับดีและดูแพง แต่ราคาไม่โหดแบบรถยุโรป โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Hyundai Tucson เป็นหนึ่งใน SUV ที่ครบเครื่องที่สุดในปีนี้ ทั้งเรื่องความสวยความล้ำความคุ้มและฟีเจอร์แน่นเหมาะกับทั้งครอบครัวคนวัยทำงานและคนที่อยากได้รถที่ใช้ได้จริงในทุกวัน พร้อมภาพลักษณ์ที่โดดเด่นไม่ซ้ำใคร ถ้าใครกำลังมองหา SUV ใหม่อยู่ รุ่นนี้ควรอยู่ในลิสต์ของคุณอย่างแน่นอน